ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ช่วงแรกครับตามไปชิมกับเวิลด์แก๊สนะครับด้านหลังผมเนี่ยนะครับร้านขนมไข่ปลานะครับอาจจะเป็นของแปลกสำหรับหลายคนในกรุงเทพนะครับที่ไม่เคยเห็นที่สุพรรณพอมีนะฮะแต่กรุงเทพนี่หายากเดี๋ยวไปดูครับว่าหน้าตาขนมไข่ปลาคุณผู้ชมอาจจะอยากมาลองชิมครับ
ตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส
สวัสดีครับพี่เจน
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ก็บอกขนมไข่ปลา
ค่ะ
มันคืออะไรครับหลายคนอาจจะไม่รู้จัก
ขนมไข่ปลาก็จะเป็นขนมไทยโบราณแถบสุพรรณบุรีค่ะ
มันทำจากแป้งอะไรครับ
แป้งข้าวเหนียวผสมแป้งข้าวเจ้าหน่อยนึงค่ะแล้วก็มีตัวเนื้อตาลด้วยเนื้อตาลโตจะเป็นตัวเด่นเป็นจุดสำคัญ
แป้งข้าวเหนียว อ๋อ เรื่องนี้ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละ35 บาท3 กล่อง 100 ใช่ค่ะ
ต้องทานกับมะพร้าวขูดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวรสชาติของขนมไข่ปลานี่มีรสชาติหวานไหมครับ
หวานหอมเพราะว่ามันจะหวานในตัวน้ำเชื่อมของมัน
เอามาสนุกกันนะครับจับสีเขียวนะครับได้ออกมาเนี่ยเอาไปเลยตุ๊กตาน้องเติมสุขใส่ทิชชู่นะครับสีน้ำเงินก็เอาพวงกุญแจไปนะครับอ้าวพร้อมครับพี่เจนเอา1 2 3ครับ โชว์กล้องเลยปั๊มสีเขียวโอ้โหอ้าวรับไปเลยนะครับน้องเติมสุขนะฮะแล้วอย่าลืมแวะมาชิมกันนะครับขนมไข่ปลานะครับช่วยกันอนุรักษ์ขนมไทยเอาไว้นะฮะ
ค่ะ
ที่ไหนครับขายอยู่
สีลมซอย 10ค่ะ
ตลาดสีลมซอย10ตามไปชิมกับเวิลด์แก๊สครับ
หากคุณมีร้านเล็กร้านอร่อยแต่ไม่ค่อยได้ออกทีวีเขียนมาบอกเราเราจะตามไปชิมส่งมาได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้แล้วเราจะตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
ย่านนี้มีของอร่อยครับคุณผู้ชมนี่จำได้ไหม สมัยเราเรียนตอนเด็กๆวันนี้ผมมานั่งหน้าร้านเจริญพรกวงหวดร้านนี้ขายรองเท้าขายกระเป๋าของโบราณในสมัยก่อนนะครับแต่เดี๋ยวนี้คนไม่มาซื้อแล้วคนมาซื้ออะไรรู้ไหมครับมาซื้อขนมเข่งเพราะขนมเข่งเจ้าเนี่ยไม่ธรรมดาครับรับสั่งด้วยนะฮะรับทำด้วยนะครับเป็นขนมเข่งฮ่องเต้ความเป็นมาเป็นอย่างไรวันนี้ย่านนี้มีของอร่อยกับตี๋อ้วนและเวิลด์แก๊สครับ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊อ้วนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่มาร้านเนี่ยบางคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะร้านอะไรกันแน่ไม่เห็นมีอาหารไม่มีตั้งตู้ไม่มีโต๊ะให้นั่งกินนี่ไม่ใช่ร้านอาหารใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ จริงๆเราเป็นร้านขายพวกเสื้อผ้าพวกกระเป๋าอะไรนะคะ
ทำไมอยู่ดีๆวันนี้เปลี่ยนมาขายขนมเข่งแล้วมีชื่อเสียง
พอดีว่าเราทำไหว้อยู่ประจำแล้วก็ให้ลูกเอาไปที่ทำงานให้พวกเพื่อนๆทาน เพื่อนๆก็ทานแล้วเขาบอกว่าอร่อยกันเขาก็เลยบอกว่างั้นช่วยรับออเดอร์เขาหน่อยเขาอยากทานกันเยอะๆ
อ๋อ อืม อ๋อ
เขาบอกอร่อยอยากจะทานกันเยอะๆค่ะ
แล้วขนมเข่งที่เราทำนี่เป็นขนมเข่งธรรมดาเหมือนทั่วไปไหมที่เขากินไม่หมดก็เอาไปชุบแป้งทอดอ่ะ
อ๋อไม่เหมือนค่ะของเราจะนุ่มเป็นมะพร้าวอ่อนแล้วจะนุ่มหวานหอมอร่อยไม่ต้องเก็บจนถึงทอดเลยค่ะแป๊บเดียวก็หมด
อืม เหรอฮะมีกี่แบบเหรอฮะ
ค่ะจะมีอยู่5แบบค่ะ original นะคะสีขาวๆครีมๆนะคะแล้วก็มีข้าวเหนียวดำดอกอัญชันแล้วก็มีใบเตยแล้วก็มีแปะก๊วยค่ะ
อ่า ครับ ครับ เห็นบอกมีชื่อของขนมเข่งตัวเองเนี่ยชื่อว่าขนมอะไรอะไรฮะ
ค่ะขนมเข่งฮ่องเต้ค่ะ
ขนมเข่งฮ่องเต้ชิ้นเท่าไหร่ฮะขายชิ้นเท่าไหร่
ค่ะ ชิ้นละ12บาทแล้วก็ 14บาทแล้วก็ 17บาทค่ะ
อืม อืม 17 บาทต้องเป็นแปะก๊วยแน่
แปะก๊วยใช่ใบเตย14บาทค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวดำอัญชัน3ตัวนี้ชิ้นละ12บาทค่ะ
อ่า อัญชัน 12 บาทเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าคนดูรายการเนี่ยเห็นว่าโอ้โหหน้าร้านมันจะเดินมาซื้อขนมเข่งมันซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ต้องสั่งเท่านั้นใช่ไหม
ต้องสั่งค่ะ
แล้วสั่งล่วงหน้าอย่างน้อยกี่วันครับ
สั่งล่วงหน้าก็2วันค่ะ
สูตรมาจากไหนอ่ะ
สูตรก็คือมาจากป๊าป๊า <laughs> คือปกติเป็นแบบไม่ใส่มะพร้าวใช่ไหมมันไม่อร่อยมันจะต้องไปทอด
อ๋อเหรอ อ๋อ ใช่ อ่า อืม
ทีนี้ป๊าป๊าก็ชอบทานมะพร้าว
ครับ
ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเอ๊ะเรามาทำใส่มะพร้าวดีกว่า
อืมแสดงเริ่มต้นจาก
ก็เลยทำใส่มะพร้าวมาเลยอร่อย
ทำขนมเข่งเอง
ทำเองค่ะ
ไม่ได้ไปซื้อเขา
ค่ะ
อ๋อทำเองนะฮะ
ทำเองค่ะ
แล้วก็เลยปรับปรุงสูตรไปด้วย
ปรับปรุง
แต่ว่าเลอะจุด
คือเราชอบทานอะไรเราก็ใส่อย่างนั้น
ลองชิมกันดูแต่เขาบอกร้านเนี่ยถ้าลองกินดูเนี่ย ไม่ต้องเหลือทอดเลยนะอันนี้เป็น original นะครับมะพร้าวล้วนๆเหนียวหนืดหอมมันหวาน ส่วนนี้เป็นใบเตยใบเตยคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วว่าใบเตยเป็นยังไงมันแน่นอกไม่ใช่นะฮะคนละอันใบเตยนี่คือให้ความหอมกลิ่นใบเตยจะเพิ่มขึ้น ส่วนนี้เป็นข้าวเหนียวดำต้องบอกว่าร้านเขานะแป้งมันเหนียวนุ่มหนืด แล้วก็มะพร้าวเนี่ยหอมมากแล้วก็รู้สึกว่าตัวแป้งเนี่ยมันจะนุ่มเหนียวกว่าขนมเข่งทั่วไปนะส่วนแปะก๊วยนี่ของแพงนี่กินแล้วความจำดี เอ๊ะกินไปกี่เม็ดแล้วอ่ะเพื่อความจำกินไปกี่เม็ดแล้วแปะก๊วยเมื่อกี้ถามนิดนึงว่าร้านอยู่ไหนครับ
ตลาดบางบัวทองครับผมปากทางเข้าซอยโรงพยาบาลครับผมร้านเราจะชื่อร้านเจริญพรนะครับผมหรือว่าดูที่ Facebook slash ขนมเข่งฮ่องเต้ได้ครับ
วันนี้เราก็มีนะครับน้ำแก๊สนะครับ15 กิโล1ถังจากเวิลด์แก๊สมอบให้ด้วยนะครับแล้วก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวด้วยนะครับปกติสั่งแก๊สร้านไหนครับ
พัชรีบางบัวทองครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวไปมอบโชคกันต่อเลยครับร้านขนมเข่งฮ่องเต้ครับบอกว่าสั่งแก๊สไปนึ่งขนมเข่งนะครับจากร้านพัชรีบัวทองนะครับก็รับไปเลย 1,000 บาทจากเวิลด์แก๊สนะครับ
ขอบคุณครับ
ย่านไหนมีของอร่อย ของดี มีเอกลักษณ์ ส่งมาที่ตู้ปณ33 ปณจยานนาวากรุงเทพ 10120 รับทันที 1,000 บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดย น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย